คุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ ใครบอกคุณเก้า
เปิดประเด็นบอกเล่าช่วงที่สองสนับสนุนโดย
รู้เรื่องราว
ยามาฮ่าฟีโน่หัวฉีด
ข่าวบอกเก้าเล่าสิบ เรื่องบันเทิงเรื่องการเรื่องงานหรือเรื่องชาวบ้าน
ปวดใจดึงไฟสุมสวงทะลวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป ใครไหนจะทันตั้งตัวยังหัวใจ หลอกให้หลงงมงายใจสุดแสนดำ อยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ ช่างพูดได้อย่างช่ำชองไม่ติดสักคำ ก่อนจะรักทำไมไม่บอกเล่าเท้าความ ให้เราหลงเดินตาม รวมตัวถลำใจ จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาเพ้อพกโกหกหน้าตาย ใจหนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ ปวดใจดังไฟสุมสวงทะลวงอกฉัน เมื่อเธอมาตัดสัมพันธ์เอาเมื่อสายไป ใครไหนจะทันตั้งตัวยังหัวใจ หลอกให้หลงงมงาย ใจสุดแสนดำ อยู่ดีพูดมาดื้อๆว่ามีเจ้าของ ช่างพูดได้อย่างช่ำชองไม่ติดสักคำ ก่อนจะรักทำไมไม่บอกเล่าเท้าความให้เราหลงเดินตาม รวมตัวถลำใจ จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาเพ้อพอโกหกหน้าตาย ใจ หนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ จริงๆเธอน่ารักเธอรู้เต็มอก ใหญ่จึงมาเพ้อพอโกหกหน้าตาย ใจ หนึ่งก็รัก จับจิตฝังใจ ใจหนึ่ง ก็แสนจะแค้นเธอ
สวัสดีฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอต้อนรับพี่เท่อุเทนพรหมมินทร์ถ้าอยากจะรู้ว่าหมากปรินอายุมากขึ้นแล้วน่าจะเป็นยังไงก็เนี่ยแหละฮะ
สวัสดีนะครับ <laughs> ใช่เหรอพี่
อ่ะดูสิ
เดี๋ยวก่อน
จริงเหรอ
จริง คุณ
เขาคนคนละทางไหมพี่
ฮะจริงๆ
เออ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 
ประมาณนั้นพี่เท่ปีนี้อย่าหาว่าปากเสียนะฮะ
โอ้ยไม่ครับ
อายุพี่ปาไปเท่าไหร่นะฮะ
ปีนี้จะเต็ม สี่สิบสอง เข้า สี่สิบสาม ครับ
อืม
ผ่านไปยี่สิบห้าปีเท่อุเทนพรหมมินทร์
ยี่สิบห้าปี ครับผม
ครับ
เชื่อไหมฮะเป็นผู้ชายคนหนึ่งที่เวลาเอาเพลงเข้ามาร้องมีมีคนเอาเพลงพี่มาร้องที่ไหนคนแฟนเพลงพี่ก็ยังเหนียวแน่นแบบ
ครับผม
ตลอดมาเลย
ก็ต้องถือว่าเป็นเป็นเพลงอมตะแล้วล่ะเพลงนี้เป็น
ฮะ
อืม
เพลงอมตะ
ฮะ
ครับ
นะครับ แล้วก็ มีน้องที่เอามาร้องประกวด The Voice เมื่อสองปีที่แล้ว
อือฮึ
ฮะ
อยู่ๆก็โอ้โหโด่งดังกลับมาอีกรอบหนึ่งในผับในเทคเด็กๆร้องได้กันหมดเลย
ครับ
ฮะ
ครับผม
แปลกไหม
อืม
มันมันไม่ได้มันไม่ได้แปลกธรรมดาคือเนื่องจากว่าน้องที่เอามาร้องเนี่ยชื่ออ้น
ฮะ
นะครับ แล้วก็ผู้ประพันธ์เพลงนี้มนตรีผลพันทินชื่ออ้นเหมือนกัน
อ้นเหมือนกัน
ครับผมแต่อาอ้นเนี่
อ๋
อ๋อ
ยเพิ่งจะล่วงลับไปเมื่อสองปีที่แล้วเหมือนกัน
อ
อ๋
ฮะ
ครับผม
เคยถามพี่เท่พี่เท่พี่เท่ห้อยพระอะไรอ่ะ
อ
พี่เท่ขอขอขอจะรู้
<laughs>
พี่เท่ห้อยพระอะไรอ่ะ
เออ ครับ
เป็นฟันคุณพ่อพี่ครับ
อ๋อเป็นฟันของคุณพ่อพี่ทำไมพี่ถึงห้อยฟันคุณพ่อพี่
อ๋อฟัง
ก็เหมือนกับว่า คุณพ่อเนี่ยเป็นคนประสิทธิ์ประสาทวิชาในเรื่องของการเล่นดนตรีการร้องเพลงให้พี่
ครับ
นะครับคุณพ่อไม่อยู่แล้วทุกวันนี้เวลาไปไหนก็เลยอยากให้พ่อไปไปด้วยตลอด
อ๋อ
อื
พี่เท่กำลังบอกที่พี่เท่ร้องเพลงทุกวันนี้ก็คือจุดเริ่มต้นมาจากคุณพ่อ
ม
ใช่ครับพ่อพี่ครับ
อืมอย่างนี้นี่เอง
เหรอฮะ
ครับผม
พ่อเป็นคนสอน
คุณพ่อสอนเล่นดนตรีนะครับแล้วก็สอนร้องเพลงครับผม
ครับ
อืม
เออ
แต่คุณรู้ไหมพี่เท่เนี่ยช่วงหนึ่งที่เราอาจจะไม่ได้เห็นพี่เท่แต่คุณรู้ไหมเขาเป็นคนที่มีคอนเสิร์ตตลอด เมื่อคืนนี้คุณก็ยังอยู่ที่จังหวัด
เมื่อคืนพี่อยู่โคราชครับ
เมื่อคืนพี่อยู่โคราช
ใช่ครับ
นั่นแปลว่าคืออย่างนี้ผมผมเคยได้ยินเพลงพี่ตั้งแต่เด็ก
ครับ
อ่าพี่สาวหรือว่าแม่ผมฟังเพลงพี่เป็นแฟนคลับมาตลอด
ครับผม
คือผมมาคิดว่าพี่หายไปแล้ว
ครับผม
ซึ่งจริงๆแล้วพี่ไม่ได้หายไปไหน
พี่ไม่ได้หายไปไหนครับแต่
เขามีงานร้องเพลงตลอด
คือเนื่องจากว่าเราไม่ได้อยู่ค่ายใหญ่เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการโปรโมทอะไรมันจะไม่ค่อยมีใช่ไหมครับแต่ว่า
อืม
งานจ้างไม่ว่าจะเป็นงานร้องเกษียณอายุราชการงานวันเกิดขึ้นบ้านใหม่งานบวชงานแต่งงานมีหมดเลยเป็นร้องเพลงแล้วเป็นพิธีกรด้วยอย่างเงี้ยครับ
อื
อืม
ครับผม
ม
คือมีตลอดจริงๆในหนึ่งอาทิตย์เนี่ยคุณจะต้องมีงานสักการสองงานต้องมีตลอด
ใช่ครับ ใช่ครับ
อืม
แต่เห็นพี่ไปเอาดีทางด้านโปรกอล์ฟ
ตีกอล์ฟด้วยครับ
งานหลักอัน
ไม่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 ได้เป็นโปรครับคือเป็นเล่นเล่นเล่นกับผู้ใหญ่เล่นทำงานนี่แหละครับเล่นแล้วก็คุยงานกัน
ไปติ ติ อ๋อส่วนใหญ่จะได้จากกอล์ฟ
อ๋อ
ใช่ครับอืมฮะ
ออกกำลัง
จะได้จากการตีกอล์ฟเนี่ยนะ
อ๋อใช่
นี่แต่วันนี้อยากจะให้ดูลูกสาวเข้ามานี่พี่ลูกสาวโตขนาดนี้แล้วนี่
แต่ชอบ
ครับผมห้า
นี่นี่นี่
นี่เขายืน
ขวบแล้วครับ
นี่นี่
ดูพ่อเขาน่ะ
อ่า
อายอาย
น่ะหนีหนี
อ่าเขิน
หนี หนีกี่ขวบแล้วนี่
อายหายไปแล้ว
ห้าขวบครับ
ห้า
ห้า
ห้าขวบ
ขวบแล้ว
ขวบ
ครับบอกว่าจะมาหามดดำ
อ๋อมาหาอามดดำดูนี่เนี่ยแหละฮะมีคนเดียว
ครับผม พี่นี่มีคอนเสิร์ตมาตลอดนะฮะแต่ว่าคอนเสิร์ตใหญ่เนี่ยเชื่อไหมว่ายี่สิบห้าปีเนี่ยจะครบปีปีหน้าเนี่ยจะจะครบยี่สิบห้าปีของการเป็นนักร้อง
ครับ ครับพี่ ครับ
พี่ยังไม่เคยมีคอนเสิร์ตใหญ่เลย
ครับ
คอนเสิร์ตที่เป็นคอนเสิร์ตของพี่เองคอนเสิร์ตเดี่ยวนะฮะ
เมื่อปีที่แล้วอ่ะ
เอ่อปีที่แล้วมันเป็นคอนเสิร์ต Yesterday Once More ที่เป็นเราก็เป็นหนึ่งที่ไปแจม
อ
ไปแจมในคอนเสิร์ตนั้นื
อ๋อ
ม
เป็นเป็นเวทีของทุกๆคนแต่ครั้งนี้จะเป็นเวทีของพี่
ฮะ ฮะ
ครับ
โอ
นะครับ
้
ครบรอบ ยี่สิบห้า ปีของการทำอัลบั้มนะครับมีนักร้องรับ
ครับ
ครับพี่
เชิญพี่ต้นสุชาติชวังกูลพี่ปูพงษ์สิทธิ์คัมภีร์นะครับพี่ตั๊กสิริพรอยู่ยอดแล้วก็น้องอ้น นะครับ
อ๋อ
ครับผม
ก็วันที่ เก้า มกราที่หอประชุมใหญ่ศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทยครับ
ครับยี่สิบห้าปี
อืม
ครับผม
ขอบอกว่าหลายๆคนคิดถึงผู้ชายคนนี้เหลือเกินใครอยากจะย้อนวันวานนี่เนาะบิ๊กเนาะ
ครับผม
ไปฟังเพลงกันได้
ใช่นะครับผมนะฮะแล้วก็รีบไปจองบัตรกันนะครับเพราะว่าส่วนแฟนๆบอกเก้าเล่าสิบนะครับรีบเข้าไปที่เพจนะครับผมนะฮะจะมีบัตรคอนเสิร์ตนะฮะมาแจกกันด้วยนะครับผมติดตามให้ดีนะฮะส่วนช่วงหน้ามีอะไรครับพี่มด
ครับ
ขอบอกว่าถ้าวันหนึ่ง คุณเกิดสมมุติ รู้ว่าวันพ่อแม่ที่เลี้ยงคุณมา
อืม
ไม่ใช่พ่อแม่จริง
โอ้
ฮะ
ๆความรู้สึกพี่จะเป็นยังไง
เหวอครับ พี่จะต้องเหวอ
เอ้ยเออพี่เหวอเหวอพี่
ใช่ไหม
<laughs> เฮ้ยงง
เชื่อไหมว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกับดาราท่านหนึ่ง
งงพี่
อืมโอ้ครับผม
ฮะ
แล้วจุดตรงนั้นเป็นจุดที่เขาเปลี่ยนที่เปลี่ยนมาเป็นการคิดบวกหมดในโลกนี้
อื
ครับ
ช่วงหน้าคุณแหม่มวิชุดาพิมพ์ด้านมาเยี่ยมบอกเก้าเราสิบครับพักกันสักครู่ขอบคุณพี่เทศด้วยฮะ
ม ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบใครบอกคุณเก้าเราจะเล่าให้สิบ